ชั่น you know คุณพ่อคือแรงบันดาลใจ คุณพ่อคือคนที่ทำให้มีวันนี้ ไม่สนใจด้วย คิดยัง
อืม
แป้งใช้ดีมาก พิงกี้เก่งพ่อหล่อขอบคุณค่ะ ป่าพิงกี้ดีขึ้นแล้วนะคะ ดีขึ้นแล้วค่ะ พี่พี่พี่ปัญจพาสขอบคุณนะคะ ฝากสลามคุณพ่อด้วยเขาบอกสอง
ว่าคุณฝรั่ง
สลามให้แล้วนะ ลายยอมเมื่อไหร่ลายยอมเมื่อไหร่ วันที่เท่าไหร่ คุณพ่อประกาศก่อน
สิบเจ็ดไหมล่ะ
พี่เฟิร์ส คุณพ่อแปดสิบเอ็ดค่ะ ใช่ค่ะ มันหมั่นเคี้ยวคุณพ่อมาก เพราะว่าไม่ยอมปอกมาจะเคี้ยวเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย สิบแปดดูเดือนเขาบอกสิบแปดให้ดูเดือน แต่คุณพ่อบอกว่าสิบเจ็ดไหมคะ ไม่ใช่เนาะ
เป็นของเกาหล
สิบเจ็ดของซาอุ อ๋อ พี่นกสวัสดีค่ะ รักนะพี่ก็รักเช่นกันนะคะหน้าใครพ่อใช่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 ทานอาหารแถวนี้ราคาอยู่ เอส แอนด์ พี ค่ะ หน้าเหมือนคุณพ่อจังใช่เลย สามจุดแล้วไปที่กล่องของขวัญหรือของขวัญไลฟ์จี้ มาเร็ว กด สามจุดแล้วไปที่กล่องของขวัญ ของขวัญหรือของขวัญไลฟ์ ดีใจคุณพ่อด้วยมีลูกสาวน่ารักที่สุด คุณพ่อเขาบอกว่าดีใจมีลูกสาวที่น่ารักที่สุด
จริงเหรอคะ
ป๊าป๊า
เขาเขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วน่ารักน่ารัก
อืม
น่ารักไงป๊าป๊าต้องพูด
น่ารัก
เขาชมกันเองด้วยทุกคน
แต่ทำยิ่ง ไอ้ละคร
คนเขาชมกันเองอ่ะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับเขาเลยอย่าไปส่งเขาอ่ะ
อืม
บอกเอาละ
คนเขาชมกันเอง
ไปไปนั่งไปทำอะไรไปนอนหรืออะไร แล้วในหนูอ่านอ่านในไอ้ เรียกอะไรนะ พักผ่อนเอง ร้องไห้เองอะไรเองไม่ต้องไปไปหยิบเขาไปอะไร
ไม่ต้องหยิก
เขาร้อง
ไม่ต้องหยิกใช่ไหม
เขาเขาร้องเขาร้องไห้เขาเอง ไอ้ขนาดไอ้ที่ไอ้เป็นเป็นดาวพระศุกร์นะ ไอ้เขาไปไปไป
นั่นไง
ริมริมถนน
ไปริมถนน
เขาอยู่ริมถนนมีคนนั่งอยู่บนบนรถรถ รถรถจี๊ปอะ
มีคนนั่งบนรถจี๊ปใคร
รถแท็กซี่อะ รถแท็กซี่อะ คนทั่วไปอะ
คนทั่วไปนั่งบนรถจี๊ปแล้ว
แล้วเขาก็กินอะไรกระ กระดูก ก็กินอะไรแล้วก็ทิ้งกระดูกมา เมื่อกี้ก็เข้าไป
อ๋อ ไม่ใช่นั่งรถจี๊ปก็คือฉากนั้นน่ะ
หยิบมา
ดาวพระศุกร์วิ่งเข้าไปในร้านอาหาร
มีรถ ไม่
แล้วอ้าวไม่ใช่ด้วยเถียงเหรอ
ไม่ใช่ เออ
เอออย่ามาเถียงได้ไหมเนี่ย
ริมริมถนนนะริม ริมถนนน่ะ
ฉากริมถนนเหรอ
ฉากฉากริมถนนน่ะ
ทำไมมันไม่ได้อะ
ทำไมจำไม่ได้หนูจำไม่ได้เหรอ
อ่า ก็ตอนนี้มีคนเขารอรอนั่นรถเหมือนรถ
ฉันงงว่ามันไม่ได้
รถรถรถเมล์อะรถเมล์เล็กอ่ะ
อ่ารถรถกระป๋อ
อ่าแล้วเขาก็ทิ้งเขากินเศษอาหารอะไรเขาก็ทิ้งมานี่ไม่มีอาหารกินก็วิ่งไปหยิบใช่ไหม พิงกี้วิ่งไปไปหยิบตอน แกล้งหยิบกระดูกมาแทะหรืออะไรนี่นะ
ก็คือฉากนั้นมันเป็นฉากที่แบบมันไม่ได้ต้องมีอ่ะแต่ก็คือเซนส์ของนักแสดงก็คือตอนเด็กก็คือไม่รู้ว่าเขายังไม่คัดเนาะแล้วก็แบบมีคนโยนไก่ออกมาจริงๆอ่ะแล้วเราก็วิ่งไปคุยไก่อ่ะ เออฉากนั้นไม่ฉากจำเนาะ ตอนเล่นไม่รู้หรอกรู้แต่ว่าสัญชาตญาณก็คือแบบ
นั่นอีกที่สองฝาแฝด
ไปคุยแล้วก็ไปกินแล้วก็กินจริงใช่ปะ
อ่า แล้วฝาฝาแฝด ฝาแฝดเรื่องอะไรปลาบู่ทองโอ้ยปลาบู่ทองเล่นฝาแฝดตัว
โอ้ เนอะ
ตัวร้าย ตัวร้ายกับ
ตัวดี
ตัวดี หนูไม่รู้ค่ะ ค่ะก็ไม่รู้ตัว
<laughs> เล่นเองได้
ทำไมแหมตัวตัวร้ายเท้าใส่เอว
เปลี่ยนเสียงได้ด้วยเหรอเนี่ย
อ่าไอ้ตัวตัวดี ก็หนูไม่รู้ เธอไม่นั่นเธอ
นี่แหละ ได้พ่อเลยเต็มเต็ม
เธอไปไหนนะมา
ได้พ่อละได้พ่อละเพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งรู้เพิ่งรู้ว่า skill ของพ่อ สามารถเปลี่ยนเสียงได้ด้วยสุดยอด ดูช้างให้ดูหางดูนางให้ดูพ่อบอกได้เลย ได้พ่อเต็มเต็ม
จ่ายตังค์แล้วนะ
อันนี้เหมือนผู้จัดการมากตอนเนี้ยวันเนี้ยวันนี้หน้า
ผู้ช่วย
หน้าแบบ วันนี้จีจี้แบบนั่งอ่ะ เดี๋ยวเก็บเก็บตังค์มัน
เปลี่ยนเครื่องได้ไหมอ่ะ เปลี่ยนเครื่องหลัง
หน้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวเก็บตังค์แล้วนะ ตามเหมือนกันเลยครับใช่ค่ะ โอ้ยอยากมีส่วนร่วม อยากจะออซ้อ ทุกคนวันนี้ค้นพบอะไรรู้ปะ ไม่อยากจะบอก ผมงอก ผมงอกจีจี้อุ๊ยเบียดทำไมอ่ะ สรุปได้ปะ
หืม
สรุปได้ปะ
มันต้องทำภารกิจให้สำเร็จก่อน
หืม ทำยังไงอ่ะ
นี่ไง
ทุกคนค่ะภารกิจต้องทำอะไรหรอ ต้องส่งของขวัญเหรอ
ต้องอยู่ติดลีกให้ติดหนึ่งในเก้าสิบเก้า
อ๋อ อ๋อทุกคนตอนนี้อันดับที่เท่าไหร่คะ
พี่ตามูอีกแค่นิดเดียวเอง
ทุกคนค่ะ อันดับต้องอยู่ในหนึ่งถึงเก้าสิบเก้าทุกคนช่วย ทำอะไรก็ได้ให้เราขึ้นอันดับเก้าสิบเก้าได้ไหมคะไม่ต้องเอาอันดับหนึ่งนะคะ กล้องไม่ชัดเหรอคะ <laughs> ยมหน้า ป๊าป๊าเป็นคนตลกรู้ป่ะรู้ตัวป่ะ
ตลกเลย
รู้ไม่ใช่เป็นคนตลก จริง จริงเป็นคนตลกอยากอยากอยากอยู่คณะตลกจริง ใช่ไหม
เลยเลยคณะตลกว่า
ไม่ทันละเราแก่แล้วเราแก่กันไปแล้ว
ไม่ทำ อ่าแล้วเขาก็กิน เราเล่นตลกกับเขา
ไม่ทันละไม่ทันละแต่ถ้าเกิดตอนนั้นน่ะเทิร์นตัวเองกลับกลับมาจากเมืองนอกแล้วไปเล่นตลกเลยน่าจะน่าจะได้
อ่า
น่าจะได้ภรรยาคนละคนนะน่าจะไม่มีหนูเกิดมา คุณแม่บอกว่าสมัยก่อนแม่บอกว่าถ้าฉันเข้ากรุงเทพนะเขาชวนฉันมาเป็นนางเอกด้วยสมัยก่อนนะตอน
อ่านั้นเออแม่สวย
กรุงศรีวิไลอากรุงชวนแม่ เป็นนางเอก
โอ้แล้วไปลิเลชา
ลิลือชาอลิส แล้วไม่แม่ไม่ทำอ่ะทำไมแม่ไม่ตอบรับอ่ะก็ถ้าฉันเข้ามาฉันก็โดน อาร์ เอส ฟันนะสิ ก็เลยแม่ก็เลยเจอพ่อ
มี ยี่สิบเจ็ดนี่
ป๊า แล้ว หนึ่งพันสี่ร้อย คนรู้ไหมคะว่าเดี๋ยวเรา จะอัปเดตคุณพ่อในวันลายอเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้คุณพ่อแต่งตัวเป็นมุสลิมแบบฟูลี่ คุณพ่อคุณพ่อจะ ใส่ชุดเอ๊ะหรือว่าคุณยายแต่งตัวเป็น
คุณยาย
เอ้คุณยายเหรอป๊าป๊าไม่ไหวเหรอ
เออคุณยายเขามีอยู่แล้ว
ดูนะ ยายดูยายดู active กว่าป๊าใช่ป่ะป๊าเหนื่อยใช่ไหม
อ่า อืม
ป๊าไม่ไหวแล้วเหรอ
ถ้านั่งแล้วตลอดไม่ได้
ป๊าตอนนี้อาการความรู้สึกเป็นไงคะมันเหนื่อยใช่ไหม
ไม่เหนื่อย แต่มันก็ดีดีขึ้น
พี่เก๋ขอบคุณค่ะอ่ะหรอ
มันก็ดีขึ้นเหนื่อยเราก็ต้องต่อสู้ความเหนื่อย อันนี้ก็ ความไอ้นั่นก็มันไม่ไม่เหมือนกันยายกับยาย
มันไม่
ป้ากับป้า ทำไมมันก็ ทนกัน ทนกันไม่ได้แต่ยายเคยก็ไปเจอป้าจำได้ตอนที่ตุ้ย
Thank you
ตุ้ยก็โทรมาคุยกับยายที่ ไอ้นั่นนะ เอ๊ะเอ๊ะยายก็พูดตลกเอ๊ะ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 กันเยอะกระตุ้ย
ป้าไม่ได้พูดอะไร ป้าพูดอะไรเหรอ
ปาบอกว่า
พิงกี้
ปา ใช่ปาบอกพิงกี้ ปอ ปอแล้ว
คนละอันคนละคน
เงียบ
ไม่ทุกคนไม่ได้ยินว่าป้าพูดว่าอะไรตอนเนี้ย
ทุกคนไม่ได้ยินเนาะดีมาก นกอยู่บ้านค่ะ นกอยู่บ้านค่ะ
บัตรบัตรจองแล้ว
หนูมีเลขด้วยนะแต่ว่า
อยากให้อะไรนะคะ อยากให้ใส่ฟันให้คุณพ่อด้วยนะครับ
อุ้ย
อืม
อย่าเลยเธอ
พี่กิมสั่งตรงไปเปล่า
พ่อบอกว่าไม่ใส่ค่ะ เพราะว่าพ่อมั่นใจ ไหนป้ายิ้มสิ ป้านะ คุณพ่อบอกว่า ละมุนละม่อม รุ่นรุ่นคุณพ่อเขาก็ใส่กันเยอะนะคะ แต่บางทีเขาก็เพื่อนของป้าใครนะ
อะไรนะ
เพื่อนป้าที่เป็นอาจ๊อบอะที่พ่อพี่จ๊อบอะ
อ๋อชอบเหรอ
คุณพ่อของพี่
ไอ้ชอบ
น่ารัก ขอบคุณค่ะ Oh my god that's so cute
ฮะ
มันคืออะไรอะคะเมื่อกี้ น่ารักมากคุณพ่อมีคนให้ของขวัญด้วยครับ ป๊าป๊ามีคนให้ของขวัญด้วยครับ
ของขวัญพ่อ ขอบคุณมากครับ
คุณพ่ออยากได้ พาป๋าไปร้านย้อมผมหล่อๆหน่อยครับ
โอ้ ตอนตอนหนุ่มๆเราพอมัน งอกขึ้นหน่อยก็ย้อมนี่ย้อมตรงนั้นย้อมตรงนี้ย้อมโอ้ยมันเหนื่อยตอนนี้ไม่ไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้ว คือย้อม
มันขึ้นให้มันขึ้นเอง
ย้อมจนแบบ
แล้วมันร่วงแต่นี้มันไม่ร่วงเลย แต่ยิ่งย้อมมันก็ยิ่งร่วง
ผมไม่ร่วงเลยใช่ไหมคะ
ไม่ร่วงเลย
ผมดี ผมเยอะ
ผมดี
อ๋อใช่ ผมไม่ร่วง
ยายก็เหมือนกัน
ผมเยอะ ใช่ค่ะ คือคุณพ่ออ่ะเขาไม่รู้ว่า คุณพ่อได้ได้ความแขกไง คุณพ่อได้ความแขกกับได้ความจีน มันก็เลยกลายเป็นว่าได้ได้เอามาแต่ละเชื้อชาติอ่ะ ก็ยังดีที่หน้าหน้าไม่ได้ หน้าก็ยังไม่ได้แก่มากนะเราอ่ะ
เอาเอาเอา เอาเอาเอาคนเอาจีนมาขาว
อ่าได้ความขาว
อิสลามได้ แขกก็ เอามาจาก ผสมอินเดียปากีสถาน
อืม แต่เดี๋ยวก็วันวันวันรู้ไหมว่าสิบเจ็ดนี้ก็คือตรุษจีนนะป๊าป๊า
อ๋อเหรอ
แล้วก็สิบเจ็ดนี้ถ้าเกิดว่ามองเห็นเดือนก็คือเป็นวันลายอด้วยเท่ากับปีเนี้ย ตรุษจีนและตรุษอิสลามพร้อมกัน
สาม อืม
เดี๋ยวจะไป birthday ไปงาน birthday แล้วนะคะทุกคน ทุกคนค่ะวันนี้เราอยู่อันดับเท่าไหร่เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าพอ จะได้ไหมอ่ะเฮ้ยสติกเกอร์ เดี๋ยวก่อนนะขอดูก่อน ไม่มีเลยวันนี้ไม่ถึงเก้าสิบเก้าเลย ใครจะเป็นสปอน หนูอยากเห็นสติกเกอร์แล้ว ถือศีลอดใช่ค่ะ เดี๋ยวถือ ปีนี้ถือค่ะ เริ่มเลย เริ่มเลย ส่งพลังให้คุณพีพีเช่นกันนะคะ พี่นานิตาขอบคุณค่ะ
คุณพ่อคุณพ่อไป ไปถือไม่ได้เพราะว่าต้องอดอาหารไม่ได้
คุณพ่อน่าจะไม่ไหวอะค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะผ่าตัดมา
คุณพ่อผ่าหัวใจไง น่าจะไม่แม่
ไม่
ป้าไม่ต้องก็ได้ Welcome Enigma seven four ถือศีลอดไหมคะ ถือค่ะ หนูถือปีนี้ค่ะ คุณพ่อไม่ได้ถือค่ะ ไม่ไหวแล้ว ร่างกายไม่ มันมันมันน่าจะไม่ไหวค่ะ คุณพ่อเหรอคะแปดสิบเอ็ดพี่ตะมูขอบคุณค่ะ Smile อืมหาหายิ้มละยิ้มละอ่ะยิ้มเยอะๆนะป๊าป๊า
ครับ
ยิ้มป๊าป๊ายิ้มเดี๋ยวหนูได้อันดับเก้าสิบเก้าเลย เห็นไหมเขาบอกว่าขอให้ป๊าป๊าสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับขอบคุณมากครับพาเราคุณก็
Smile ป๊าป๊าร้องเพลง Smile though your heart is breaking ได้ไหม
ไม่ได้ไหนสมัยสมัย
Smile though your heart is breaking
ไม่ได้ไม่ ได้
Smile even though it's breaking When there are clouds in the sky
All for the love of a girl. Well, the day I'm so weak, the day I'm so blue, sad your broken heart, and it's all because of you.
If it's yeah.
Life was so sweet, life was a song. Now you're gonna let me oh, where I belong. เสียงไม่ค่อยมีนะ
เสียงมันหายไปไหนแล้วล่ะ
ไม่รู้ กินมากไหม
เดี๋ยววันนี้ต้องไปร้องเพลงแล้วนะ
ลองกับแม่
Don't make me blue อะไรนะ
แม่
Your teddy bear Your teddy bear เดี๋ยว
ลอง ลองกับแม่
อ่า
แม่นี่แหละแม่
Your teddy bear
อืม
ร้องเป็นไหม Teddy bear
แม่ ลองดังที่ลอง
You make me cool don't make
แม่
oh teddy bear
อืม
พอแองกา
กินอะไรร้องเพลง
แพทบูน
ได้
อ่ะแพทบูนร้องอ่ะแพทบูน
แต่ปล่อยก็
ปาวานมาแล้วนะปาวานมาแล้วนะป๊าป๊า
อะไรประมาณ
ปาวานจะมาแล้วนะป๊าป๊าร้องอีกเพลงหนึ่งพี่เขาบอกว่าปาวานกำลังมาละ แพทบูร้องได้ไหมคะ
ก็คือ มัน
แล้วพอแองก้าพอแองก้า
ลองได้ตอนนี้เพลงอะไรล่ะ
คือต้องจำไม่ได้อ่ะ
อ่า ลองได้พาก็ร้องนะพอยังกล้ายิ่งชอบเลยยัง
เขาจำอะไร
นำ แอดลงมันเพลงช้าๆ
เป็น
พอยังกล้า หกสิบเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบอะไร
เอลวิส
เอวิสได้เยอะแย่เพลงช้าๆอ่า Dream you sad Satimia you the
เห็นไหมล่ะ
เนื้อไม่มีโอ้ยมันต้อง ขี่ได้ละ
ฝึกไงฝึกให้ฝึกป๊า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 ให้แต่ป๊าป๊าไม่ลืมไง
ก็เห็นแล้วแม่ก็บอกเขาจะ
ได้แต่เขาเอาเนื้อมา ป๊าป๊ามีเนื้อป๊าป๊าร้องได้ไม่หยุดแน่
นะ ป้ามี ป้ามีแต่ไก่ไม่มี
ป๊ามีเลยนะ
มีแต่ไก่ไม่มีเนื้อ ไม่มีเนื้อ
ป๊าป๊ามีแต่ไก่ไม่มีเนื้อ
ไม่ ตลก
มุกเหรอมุกเฮ้ย
เยอะ มุกมุก ไม่ไม่ไม่
ลงไปน้ำปลามาเนี่ย
เรื่องไม่
ป๊าป๊าเล่นมุก บอกแล้วแล้วก็
มุกสุไลมาน
ไม่ใช่นะมันญาติเรา
เหรอ
ป๊าป๊าเขาเป็นคนอย่างนี้นะคะเขาเป็นคนตลกเอ๊ะพี่เตยหัวเราะพี่เตยพี่เตยเห็นไหมพี่เตยต้องหัวเราะแล้วนะคุณพ่อเล่นตลกให้อ่ะ ไงล่ะ ก็คือตอนนี้ เอส แอนด์ พี ก็คือปิดร้านแล้วนะก็คือ
เออ
รอเรา ไม่เขาไม่ได้รอเราป๊าป๊า
แล้วเจอใน ที่ไปไหน
ไปปั๊มบัตร
โอ้ยไป
พร้อมยังคะทุกคน อ่ะป๊าป๊าฝากนั่งพูดร้องเพลงในห้องไลฟ์สักรอบนั่นน่ะสิ จริงๆนะวันนี้อยากจะให้ไลฟ์ให้เห็นเลยอะ แต่แบบเป็นเป็นงานแต่งงานเป็นงานวันเกิดไง ป๊าป๊าวันไหนป๊าป๊าไปร้องเพลงกับหนูที่ออฟฟิศได้ไหม
ได้
แล้วป๊าป๊าก็เตรียม playlist ไปแล้วก็เดี๋ยวเราไปร้องให้พี่ๆเขา
โอ้ยต้อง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 เย็นเลยอย่ามืด
ร้องสักเที่ยงดีไหม
เย็น
เอาว่าโอเคปะ พี่ๆวันนี้ปิดเป้ากุหลาบกันค่ะ ป๊าป๊าวันนี้เดี๋ยวพี่ๆเขาจะมอบกุหลาบให้ป๊าป๊านะ
ขอบคุณมากๆเลย ขอให้ ขอให้อายุขนทองขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเจริญก้าวหน้านะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้มีเงินมีทอง
อะไรอีกหนูรับหนูรับพรด้วยเนี่ย
สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยใดๆ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ แข็งแรงแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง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 ขอให้อายุถึงเก้าสิบเลยร้อยก็ได้
ใครจะอยู่อายุเก้าสิบก็
อ๋อไม่แน่
ก็ดีใจด้วยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเราก็คือแปดสิบเราไปก่อนแหละ เราจะไปร้องเพลงบนสวรรค์แหละเราไม่หรอกเราไม่ไปเก้าสิบแน่นอน อยู่ยาวไปไม่ชอบ
อ๋อ
ป๊าป๊าอายุเท่าไหร่แล้วแปดสิบอ่ะป๊าป๊าอยู่ไปร้อยปีเลย ห้ามไปไหน
ห้ามไปไหน
ป๊าป๊าต้องห้ามไปไหนโอเคไหมร้อยปีเลยโอเคปะ สัญญาก่อน ป๊าป๊าสัญญาก่อนว่าป๊าจะอยู่ร้อยปี
ความคง
ต้องสัญญาก่อน
ว่า ว่าสัญญาจะอยู่ร้อยปีถ้าเราให้ ให้ถึงร้อยปี เอ่อ ป้าก็พยายามที่จะ ขอให้ถึงร้อยปีเราคุ้มครองนะ
เห็นไหม ทุกคนเป็นสักขีพยานนะพ่อจะอยู่ถึงร้อยปี นี่มีคนบันทึกแล้วร้อยปีร้อยปี เก้าสิบเก้าก็ได้อะเก้าสิบเก้าเอ้ยไม่เอาร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งดาเมเชียน ไม่ใช่ <laughs> ป๊าป๊าเคยดูร้อยหนึ่งดาเมเชียนไหม
อะไร
เป้ากุหลาบ
ที่รออยู่
อ่ะเดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินไปค่ะ
ไม่ได้ให้ให้ป้าไปคุยเองได้
ฮะ เขาบอกว่าแถวบ้านเรามีนามสกุลชัยเดชเยอะเลยเขาบอก
โอ้ย
เยอะใช่ไหมคะ
เราก็มีโคจรเลย
สมุดโคจรก็ญาติก็เพื่อนคุณพ่อนะ
ที่นั่นน่ะพ่อของนี่นั่นน่ะอะไรนะ ที่ดาราชื่ออะไรนะ
พี่จ๊อบ
ครับพ่อของดาราที่สนิทกับเขา
พ่อของพี่จ๊อบก็คือเพื่อนสนิทของคุณพ่อ
แล้วก็
พ่อเขาชื่ออะไรนะคุณพ่อชื่ออะไรนะ
ไอ้ไอ้ ไอ้
อ้าวลืมชื่อเพื่อน
สุชาติสมุทรโคจร
อะไรนะ
สุชาติ สุชาติสมุทรโคจร
อ่า สุชาติสุชาติ
สุชาติ สมุทรสมุทรโคจร
พ่อเขาหล่อไหมตอน
โอ้ยหล่อบ้า
หล่อบ้าเลย
หล่อ หล่อเป็นบ้าเลย
หล่อเป็นบ้าเลย
นักเรียนคริสเตียน
กรุงเทพคริสเตียน
หล่อชอบอีก
หล่อกว่าจ๊อบอีก
อ่า
เขาบอกว่าเมื่อก่อนป้าชอบนั่ง นั่งไปไอ้นี่ใช่ไหม ชอบไปเที่ยวนั่งรถไฟไปดูสาวต่างจังหวัดแล้วก็รีบกลับมาเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม ก่อนเจอแม่ใช่ไหม
อ่า
ป้าป้าชอบเที่ยวเหรอ
โอเค
เป็นจิโก้เหรอ
มา
ไอ้ข้างหลังอะไรอ่ะ
นะว่าอะไร
เบื้องหลังนะคะ พาคุณพ่อ เฮ้ยแบบว่าอย่าเล่นลีลาเดี๋ยวก่อน เพราะว่าอย่าลีลา
ลีลา
อ้ายโห ไม่โหดูเธอดูฉันเธอดูพ่อฉันสิ พ่อฉันเป็นคนอ้าวเล่นเล่นเป็นเด็กเลย เล่นเป็นเด็กเลยเต้นรำอะ
เป็นลามเป็นลาม
เป็นเด็กเลยนะเราอะ เป็นเด็กเลยนะเราอะ
ได้กัน
ไปแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกๆก่อน
บายครับ
หอมหอมลูกก่อน บายบายทุกคนเจอกันนะคะ
ขอให้ทุกคนโชคดีแข็งสุขภาพแข็งแรงนะทุกคนทุกคนเลยนะ บ๊ายบาย
บายบายพี่ตะมูเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายค่ะหนึ่งพันแปดฝากกดติดตามด้วยนะ
บ๊ายบาย
รักทุกคน